ประวัติ อ๋อม อรรคพันธ์ นักแสดงหนุ่มมากความสามารถเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง ไปติดตามประวัติของเขาคนนี้ได้เลยแต่บอกเลยว่ายอดเยี่ยมที่สุด อัปเดตวงการบันเทิงไทยและต่างประเทศ เมื่อโลกนี้คือละคร โดยร้านมายอง
ร้านมายองเป็นศูนย์รวมสรรพสินค้าครบครัน เครื่องมือทำมาหากิน เครื่องมือสร้างอาชีพ ประกอบไปด้วยเครื่องครัวเตาแก๊ส เตาอบเตาปิ้งย่าง หม้อก๋วยเตี๋ยว ตู้กระจก เตาสเต็กมืออาชีพ ทั้งอุปกรณ์ที่ใช้ในบ้าน และอุปกรณ์ร้านค้า โต๊ะพับเก้าอี้ชั้นวางสินค้า เต็นท์ตลาดนัดสำหรับพ่อค้าแม่ค้าแบบครบวงจร พร้อมให้บริการทั้งเงินสดและเงินผ่อน ผ่อนสินค้าเพื่อเริ่มธุรกิจใหม่ๆที่คุณต้องการได้ทันที เพียงบัตรประชาชนใบเดียวที่ร้านมายอง ใกล้บ้านคุณ
อ๋อม อรรคพันธ์นั้นเป็นนักแสดงหนุ่มที่เรียกว่าพิสูจน์ตัวเองทางด้านการแสดงให้แฟนๆได้ติดตามผลงานจากบทสมทบสู่บทบาทพระเอกและยังการันตีด้วยรางวัลที่ยืนยันว่าเขาคนนี้มีความสามารถด้านการแสดงแบบจริงจังครับ วันนี้ร้านมายองก็จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับประวัติอ๋อม อรรคพันธ์นะครับนักแสดงความสามารถสูงจากรั้วมหาวิทยาลัยกรุงเทพคนนี้ให้มากขึ้นสักหน่อย ประวัติอ๋อม อรรคพันธ์นั้นอ๋อมมีชื่อจริงว่าอรรคพันธ์ ณ มาศนะครับ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ครับ ภูมิลำเนานั้นเป็นคนกรุงเทพมหานคร ด้วยสัดส่วนความสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตรนะครับจบการศึกษาระดับมัธยมที่สาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหง จบปริญญาตรีที่คณะนิเทศศาสตร์กรุงม.กรุงเทพสาขาโฆษณานะครับ อ๋อม อรรคพันธ์นั้นเกิดในครอบครัวที่มีพี่น้องสองคนโดยเขาเป็นพี่ชายคนโต เข้าสู่วงการบันเทิงจากการถ่ายโฆษณา เอ็ม วี ก่อนที่จะขยับเข้ามาในวงการการแสดง ด้วยบทบาทนักแสดงสมทบก่อนที่จะพิสูจน์ตัวเองโดยการรับบทรองและบทร้ายไต่เต้าขึ้นจนถึงบทนำซึ่งการแสดงก็เรียกว่าไม่ธรรมดาทีเดียว เพราะเคยได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำในสาขานักแสดงสมทบชายดีเด่นและก้าวขึ้นมาเป็นพระเอกและสร้างผลงานที่น่าจดจำให้กับแฟนละครมากมายครับ อ๋อม อรรคพันธ์นั้นเริ่มต้นในการถ่ายโฆษณามิวสิกวิดีโอและแสดงละครเรื่องแรกในเรื่องรักซ่อนแค้นทางช่องสามนะครับ และหลังจากนั้นก็ได้รับบทเด่นเรื่องแรกจากพระจันทร์ลายพยัคฆ์จากช่องเจ็ดจนได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำสาขานักแสดงสมทบชายดีเด่นนะครับ ต่อมารับบทพระเอกครั้งแรกในเรื่องสาวใช้ไฮเทคของดาราวิดีโอ โดยแสดงคู่กับจุ๋ยวรัทยานินคูหาและเริ่มเป็นที่รู้จักในบทบาทหลวงอัครเทวรากรในเทพทวิภพนะครับ ต่อมาปีพ.ศ. สอง องพันห้าร้อยหกสิบ ได้ร่วมแสดงซีรีส์ในภารกิจรักเรื่องราชนาวีที่รักและรับบทเป็นเรือเอกจิรวัฒน์สุขปลัง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ๋อง อรรคพันธ์เริ่มป่วยเป็นมะเร็งบริเวณกล้ามเนื้อหัวใจ ได้รับการผ่าตัดเมื่อเดือน มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ และต่อมาก็ได้เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร้านมายองก็ขอแสดงความเสียใจกับอ๋อมและครอบครัวมาณที่นี้ด้วยนะครับ